September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone.
สัมภาษณ์น้องวันโชคนะครับอาจารย์เด่นว่าไงครับ จะเป็นพิธีกรหรือว่าไงฮะ
เป็นผู้ช่วยแล้วกัน
อ๋อเป็นผู้ช่วยแล้วกันนะครับ ก็จะมาสัมภาษณ์นะครับ น้องวันโชคว่า คิดยังไงถึงชอบในส่วนของ CFMOTO หกห้าศูนย์ เอ็ม ที เป็นไงครับ น้องวันโชค
CFMOTO นะครับเป็นรถที่ ถือว่า ดีเลยนะครับ กับเครื่อง หกร้อยห้าสิบซีซีเป็นรถจีนที่ นะครับ ถือว่าใช้ได้เป็นแบรนด์ที่ น่าเชื่อถืออีกแบรนด์หนึ่งนะครับ
ไป ออกรถที่ไหนยังไงครับ
ออกที่นะครับศูนย์ ทวียนต์นะครับ สาขาโคราชนะครับผม
ออกจากโคราช
ใช่ออกที่โคราช
เป็นโปรโมชั่นเดียวกันกับงาน
งานมอเตอร์โชว์
งานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะครับ
จองงานมอเตอร์โชว์แบบเดียวกันครับ
อืม
วันที่รับรถก็จ่ายเงินแค่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทก็รับรถกลับบ้านได้เลย
โปรโมชั่นยังไงครับ บอกน้องๆได้ไหมฮะ
ตอนที่ซื้อนะครับ มี gift voucher ให้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ
อือหือ
ก็รวมนะครับ เราจ่ายเงินดาวน์แค่เพียง ห้าพันสี่ร้อย บาท ก็สามารถรับรถกลับบ้านได้
อืม เอ่อรอรถนานไหมครับ
รอรถไม่นานครับ ประมาณหนึ่งเดือนครับ
อืมหนึ่งเดือน แล้วถ้าน้องๆจะ เอ่อซื้อรถในช่วงนี้ทำไงบ้างครับ หรือว่าต้องรอรถสักเดือนถึงสองเดือน
ตอนนี้ก็น่าจะต้องรอรถประมาณสักเดือนครับ เพราะรถช่วงนี้ขาดตลาด ถือว่าขายดีพอสมควรครับ ก็
อืม
สามารถเข้าไปจองได้นะครับ ที่โชว์รูม CFMOTO ทั่วประเทศได้เลยครับ
ในส่วนของ CFMOTO นี้มีมีรุ่นไหนที่ อ่าน้องวันโชคไปเห็นมา มีรุ่นไหนบ้างครับ
CFMOTO มีด้วยกันทั้งหมดนะครับ สี่รุ่นนะครับ มี สองร้อยห้าสิบ เอ็ม เค สไตล์ Naked นะครับ แล้วก็ สี่ร้อย เอ็ม เค สไตล์ Naked นะครับ แล้วก็เป็น หกร้อยห้าสิบ เอ็ม เค สไตล์ Naked แล้วก็มี หกร้อยห้าสิบ เอ็ม ที นะครับ หกร้อยห้าสิบ เอ็ม ที มีสองตัวนะครับ ตัว Touring ก็คือมีปิ๊บ
อือฮึ
สองใบมาให้ด้วย แล้วก็เป็นตัวแบบธรรมดานะครับ
อือฮึ
จะไม่มีไม่มีปิ๊บมาให้
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ สองแสนสี่พัน นะครับ ตัวมีปิ๊บนะครับ ส่วนตัวที่ไม่ไม่มีปิ๊บมาให้ก็ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน ครับ
อืม เดี๋ยวน้องวันโชคลองลองแนะนำว่า
อุปกรณ์ที่ให้มา แบบนี้เลย
มีมีอะไรมาให้บ้างหรือตรงไหนที่มีแต่งเพิ่มบ้างนะครับ
สภาพโดยรวมนะครับของรถคันนี้ที่ได้มานะครับ ก็จะมีแบบนี้มาให้เลยครับ
นี่นะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ
มีชิวหน้าปรับยกสามารถยกระดับขึ้นได้นะครับสอง step นะครับ มี crash bar
crash bar นี้ให้มาเลย
ให้มาเลยครับ มี crash bar แล้วก็มีปี๊บเก็บสัมภาระด้านหลังครับ
อื ม สองใบ
ที่ให้มาแบบนี้เลยสองใบครับ ติดอย่างนี้มาจากโรงทุนเลยใช่ครับ
พร้อม rack อื
พร้อม rack แบบนี้
ม
ส่วนอุปกรณ์ที่แต่งเพิ่มรอบนี้ก็จะมีกระจกนะครับหุ้ม Kevlar เป็นกระจกไฟเลี้ยวนะครับ
นี่ครับ
แล้วก็สปอตไลท์
มีมีไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวในตัวใช่ไหม
มีไฟเลี้ยวในตัวครับ
อืม
ไฟเลี้ยวในตัวแล้วก็มีสปอตไลท์
สปอตไลท์หนึ่งคู่
สปอตไลท์หนึ่งคู่นะครับ
อืม
แล้วมีค้ำแฮนด์ครับ
ในส่วนค้ำแฮนด์
ค้ำแฮนด์นะครับค้ำแฮนด์นะครับ ที่จับโทรศัพท์มือถือครับ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะรถคันนี้มีที่เสียบ ยู เอส บี มาให้นะครับ อยู่ด้านนี้
อืม
เราก็โทรศัพท์เสียบแล้วก็สามารถนะครับชาร์จแบตได้เลย เดี๋ยวเปิดเรือนไมล์ให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งมาได้ประมาณ สองร้อยกว่าโลแล้วนะครับ หน้าตาเรือนไมล์มาครับ บอกฟังก์ชันครบชัดเจนนะครับ มีไฟเลี้ยว มีวัดรอบความเร็วนะครับ บอกเกียร์ บอกอุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับ บอกเลขกิโล บอกเวลาครับ และสามารถกดดูนะครับ สถานะแบตเตอรี่ได้นะครับ
อ๋อนี่มีวัดโวลต์ให้ด้วย
ใช่ครับ สามารถ
อืม
ดูสถานะแบตเตอรี่ได้นะครับ เป็น สิบสองจุดเจ็ด ตอนนี้นะครับของแบตเตอรี่
อืม
ก็ถือว่าให้มาครบเลยทีเดียว
ครับ
นะครับ ในส่วนของโช้คอัพก็ครับสามารถปรับความแข็งความนุ่มนะครับสำหรับเวลาเจอครับมีที่ปรับความแข็งความนุ่มได้ด้วยครับโช้คด้านหลังก็เหมือนกัน
เป็น มีมีที่ปรับความแข็งความนุ่มได้ด้วย อันนี้เป็นเป็นเป็น up upside down เนาะ
upside down ครับผม
อืม
upside down หน้า
แล้วก็มีเพิ่มในส่วนของสติกเกอร์ล้อใช่ไหมฮะ
ครับ ตัวนี้สติกเกอร์ล้อติดเพิ่มเพื่อสร้างความโดดเด่นให้กับตัวรถนะครับ
ชุดชุดชุดประมาณเท่าไหร่ครับพอจะบอกราคาได้ไหม
ขับไปไหน ชุดตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย บาทครับ
อืมสั่งใน
สั่งตามเว็บไซต์ทั่วไปได้เลยครับ
ในเว็บหรือว่าไงครับ อืมทั้งหน้าและหลัง
ทั้งหน้าและหลังครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ที่สั่งของอุปกรณ์แต่งเขาก็แถมสติกเกอร์มาให้ก็ติดให้มันดูโดดเด่นกับตัวรถไปนะครับ
วันนี้น้องวันโชคมาออกทริปก็คือเปิดเลขไมล์มาเลยวันนี้วิ่งได้กี่ร้อยโลครับ
เปิดเลขไมล์มาเลย วันนี้วิ่งไปแล้วนะครับ สองร้อยสี่สิบกิโลครับ
สองร้อยสี่สิบกิโลกับทริปแรกของน้องวันโชคนะครับ
สองร้อยสี่สิบกิโลกับทริปแรก ของวันนี้
ก็เพื่อจะอ่า run-in ให้ได้หนึ่งพัน
ผ่าน
วิ่งสักกี่เที่ยวครับถึงจะได้หนึ่งพันครับเนี่ย
ได้ประมาณสักสามเที่ยวครับ
อ๋อสามเที่ยว
เพราะตอนนี้รถก็อยู่กับผมนะครับมาหนึ่งเดือนแล้ว ตอนนี้ก็ได้สองร้อยสี่สิบโลแล้วนะครับหนึ่งเดือนสองร้อยสี่สิบโล
อืม ครับ
ก็คาดว่า
จะมีมีอะไรที่ฝากน้องๆที่อาจจะอยากตัดสินใจในส่วนของการว่าเอ๊ะซื้อ CFMOTO หกห้าศูนย์ เอ็ม ที นี้มันคุ้มไหมหรือยังไง
สำหรับใครที่คิดจะเล่นรถ CFMOTO หกร้อยห้าสิบ ดีนะครับ ผมคิดว่าเป็นรถที่ไม่ผิดหวังครับ เป็นรถที่ขับง่ายขับสนุกนะครับ
อืม
เครื่องเย็นเครื่องยนต์มีความ smooth นะครับ พอสมควรเลยนะครับ หลังจากที่ได้ลองขับวันนี้ขึ้นเขาใหญ่มาก็ครับการเข้าโค้งการอะไรพวกนี้รถมีความที่เบามากนะครับกับตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับเราสามารถเอาไปขับเล่นขับอะไรตามบ้านได้เลยครับ
อืม อืม
แล้วออกทริปก็จะดีมาก
คิดคิดว่าราคาประมาณนี้พอจะเทียบรุ่นกับรุ่นยี่ห้อของยี่ห้ออื่นได้ได้ไหม
ได้เลยครับ ถ้าราคาระดับนี้นะครับ สองแสนนะครับ สี่พัน นะครับ กับรถแบรนด์แบบนี้นะครับ
อืม
แบรนด์ CFMOTO ผมคิดว่านะครับ สูสีกับราคา สองสามแสนได้เลยครับ
อืม
แต่บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนตัวราคา สองแสนนะครับ เราก็ต้องเข้าใจเพราะว่ารถราคาระดับนี้ให้มาแบบนี้เลยครับ
อืม
ให้อุปกรณ์ครบๆแบบนี้เลย
จากที่น้องๆได้สอบถามมาว่าอ่าบล็อกของเครื่องนี้เป็นของอีกยี่ห้อหนึ่ง
ใช่ครับบล็อกเครื่องยนต์ก็จะเป็นเอ่อเอ่อเป็นบล็อกเครื่องยนต์ของตระกูลน่าจะเป็นของตระกูลคาวานะครับผม
อ่า อืม
ซึ่งทางบริษัทเขา
หกร้อยห้าสิบสองสูบ
ใช่ครับหกร้อยห้าสิบซีซีสองสูบ
อืม
ก็บล็อกเครื่องยนต์จะเป็นแบบนี้ มีความใหญ่นะครับ ความบิดติดมือนะครับ เครื่องของ หกร้อยสิบ ซี นี่ สบายๆอยู่แล้วครับ วิ่งทางไกลสบายเลยนะครับ
อืม โอเคก็มีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะ อ่าเพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็วันนี้พา อ่าทีมงานกับน้องวันโชคแล้วก็อาจารย์เด่นนะครับก็วิ่งทริปแรกนะครับ ในส่วนของผมก็ หม่องไรเดอร์ก็ขับในส่วนของ เอส พัน นะครับ เอส พัน อาร์ นะครับ อาร์ เดียวก็วันนี้ก็มาเป็นเพื่อนกับน้องวันโชคนะครับก็
ก็ test รถครับ
อ่าขับตามหลังก็จะเห็นว่าในการเข้าโค้งหรือในการเทโค้งค่อนข้างจะ smooth มากนะครับเพราะว่าลองขับตามหลังดูก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับในตระกูลของ หกห้าศูนย์ เอ็ม ที นะครับถือว่าเป็นให้น้องวันโชคแนะนำในส่วนของ โหมดต่างๆนะครับของ หกห้าศูนย์ เอ็ม ที ครับผม
สำหรับรถคันนี้นะครับที่มีมาให้ก็ เป็นแบบทั่วไปนะครับ ก็จะมีนะครับ ด้านขวา ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสองปุ่มนะครับ ก็คือปุ่ม off run นะครับ ไว้เปิดปิดเครื่องฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ปุ่ม start นะครับผม แล้วก็ด้านซ้ายก็จะมีปุ่มเยอะแยะหน่อยนะครับ เป็นไฟสูงนะครับ ไฟต่ำ ปุ่ม pass เปิดไฟหน้าฉุกเฉินนะครับ ไฟขอทางนะครับ ไฟเลี้ยว ก็เป็นเหมือนรถทั่วไปครับ แต่นะครับ ไฟพามามีติดมาให้จากโรงงานครับ ตัวนี้นะครับเป็นไฟเปิดสปอตไลท์ แล้วก็นะครับจุดสำคัญของเครื่องนี้เลยก็คือมีนะครับโหมด S กับโหมด E ครับ
โหมด S คือโหมดสปอร์ต
โหมด E S ก็คือโหมดสปอร์ตนะครับ เอาไว้สำหรับทำความเร็วนะครับ วิ่งอยากสนุกสนุกในเมืองหรือว่าขับ รีบๆหน่อยแล้วกันนะครับ เอาแบบขับสนุกสนุกแล้วกันนะครับ ก็จะเปิดในโหมดสปอร์ตก็จะมีแรงม้าที่เพิ่มขึ้นมาสักนิดนึงนะครับ ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นมาสักหน่อยนะครับ ความสนุกก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับ ส่วนโหมด E ก็คือเป็นโหมด นะครับ touring ก็เหมาะสำหรับขับทางไกลๆนะครับ ประหยัดน้ำมันเครื่อง smooth smooth บิดไม่กระชากมากอะไรมากนะครับ เหมาะเดินทางไกลอะไรประมาณนี้ครับ ก็นะครับรถก็จะมีด้วยกันทั้งหมดแค่สองโหมดประมาณนี้นะครับผม
โอ้ โอเค สาธิตการเปิดคลิปเป็นไงบ้างครับของ ติดรถมาแล้วกับศูนย์เลยนะครับ
ปิ๊บก็ติด เปิดเหมือนปิ๊บทั่วไปนะครับง้างข้างล่างขึ้นมานะครับ เอาตะขอออกเปิดเข้าไป สามารถใส่สัมภาระได้ครับ
อืมใส่สัมภาระได้เยอะเลย
ครับ มีของเยอะแยะเลยครับ กระเป๋าอะไรพวกนี้ไม่ต้องพกกระเป๋าแล้วครับ
ที่ชงที่ชาร์จนู่นนี่นั่นหมอน
ใช่ครับ
ผ้าห่มจัดการได้หมดนะครับเต็นท์เต็นท์อะไรก็ว่าไป
ใช่ ใส่ลงไปเลยครับ
นะครับ นี่ครับ อ่าปิดสองข้างฝา
ก็ ลงไปครับผม
อ่าปิ๊บคู่หนึ่งถ้าถ้าไม่ได้ติดรถมาถ้าถ้าจะซื้อใส่เพิ่มเนี่ย
ถ้าซื้อนอกนะครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาทครับ
สองหมื่นสี่พันบาท
พร้อม rack ใช่ครับ
โอ้
พร้อม rack แบบนี้เลย
ราคา น่าดูเหมือนกันถือว่าโปรนี้ใช้ได้เลยนะครับ
ใช่ แนะนำให้ถ้าเกิดจะซื้อเป็น touring นะครับ แนะนำให้ซื้อพร้อมปี๊บเลยดีกว่าครับ จะมีราคาที่ถูกกว่าเยอะเลย
อืม คือไปประหยัดได้ไปเยอะเลยถ้าเราไปซื้อปิ๊บข้างนอก
ประหยัดได้เยอะเลยครับใช่ครับ
ตัวนี้ถ้าจะแปลงใส่เพิ่ม
ก็สามารถซื้อ
ปิ๊บอีกใบหนึ่ง
อ่านะครับ rack ตรงรุ่นได้เลยครับ มีขายอยู่ตอนนี้รู้สึกราคาอยู่ประมาณ
อ๋อ
เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับที่สอง
เจ็ดพันกว่าบาท
ใช่ครับ
พร้อมพร้อมพร้อมปิ๊บด้วยไหม
พร้อมปี๊บพร้อม rack ต่อมาได้เลย
อืมอืม
ครับ
โอเคโอเค
นี่ครับ
ร้อยคันนะครับพี่ น้องชื่ออะไรครับ
ครับ สวัสดีครับผมยุทธครับ
สวัสดีครับ
ผมธเนศวรครับ
อืม
อ่า ที่เลือกมาใช้ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็คือยามาฮ่า วาย แซด เอฟ
อืม
อาร์ ซิกซ์
อืม
ก็ในสเปคก็คือ หกร้อย แต่เครื่องมันก็คือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ หนึ่งร้อยสิบแปด แรงม้า อัตราเร่งนี่ ถ้าคนขี่ ถ้าคน ถ้าคนขี่นะ ก็จะรู้ว่า เออ มันเป็นสปอร์ตแบบ อัตราเร่งดี
อือฮึ
สปอร์ตคือสปอร์ตเลย sport touring เลย ลงสนามได้เลยครับ ตัวนี้
ใจจริงๆแล้วตอนแรกคือจะจะเล่นตัวไหนอยู่แล้วถึงตัดสินใจมาเล่นตัวอาร์
อ่าตอนแรกคิดอยากจะได้
ซิกซ์
ซี บี อาร์ พัน ซี บี อาร์พัน
อืม
ตัวใหม่ ซึ่งของมันเช็คละมันไม่เข้า
อืม
แต่แล้วชอบตรงนี้ด้วย
ก็เลยจัดเลย
เลือกเลยจัดตรงนี้ชอบตรงนี้
ตอนที่เข้าไปคือมีสีอะไรบ้างหรือว่ามาตัวนี้โดดๆเลย
อ่าที่เข้าไปดูนะครับ ที่เข้าไปดูก็คือมีสีดำกับสีน้ำเงินล้วน
อืม ออกสูตรไหนครับ
อ่า ไรเดอร์ขับครับ เกษตรนวมินทร์
อืม อืม
ยามาฮ่าไรเดอร์ขับ เกษตรนวมินทร์ครับ
ราคาเต็มอยู่เท่าไหร่ครับรุ่นนี้
ราคาเต็มตัวนี้อยู่ที่ห้าแสนสี่หมื่นเก้าครับ
อืม
ห้าแสนสี่หมื่นเก้า ก็ตอนนี้ก็รู้สึกถ้าจะมีโปรก็อยู่ที่มีส่วนลดเงินดาวให้สามถึงสี่หมื่นมาถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืมฮึ
เพราะผมก็ออกมาได้สองเดือนละ
อืม อุปกรณ์มีตรงไหนตกแต่งเพิ่มเติมบ้างครับ
ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ตัวนี้ก็คือมีแค่เนี่ยครับ ท่อที่ทำมาก็คือท่อตัว slip-on
อืม ของ Akrapovic
อาคาครับ Akrapovic ตัวนี้ แล้วก็ slip-on บวกไวไป
อืม ทำจากร้านไหนครับเนี่ย
อ่า ตัวนี้มาจากฟูริอิครับ ฟูริอิที่ติวานนท์
อืม อืม
ตัวนี้ก็คืออยู่ร้านแถวหทัยราษฎร์ใกล้ๆบ้าน
ใหม่ซาฟารี
ไม่ซาฟารีใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ก็โปรเจกต์ต่อไปก็จะมีเพิ่มอีกนิดหน่อย เพิ่มอีกไม่ต้องทำอะไรมาก
อืม
เพราะรถมันโอเคอยู่ละ
เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ของทางรถนะครับว่าเขามีอะไรติดตั้งมาบ้าง
สำหรับข้อดีของรถตัวนี้นะครับ มันก็แล้วแต่คนชอบเนาะแต่ของตัวเนี้ยคือ
อือฮึ เดี๋ยวดูหน้าปัดเรือนไมล์หน่อย
อ่าเรือนไมล์ตัวเนี้ยมันก็จะมีทั้งอนาล็อก และดิจิตอลนะครับ
โอ้วัดรอบวัดรอบนี่หมื่นแปดเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
มันรอบอยู่ที่หมื่นแปด แล้วตัวนี้ก็คือมี traction control มี traction control นะครับมีโหมดอยู่สามโหมด traction control อยู่หกระดับ
หมด หมดมีโหมดอะไรบ้างครับ
อ่าโหมดนี้ก็คือ มี B นะครับ B B ก็คือแบบขี่แบบ soft ๆอย่างเงี้ย
ขี่ธรรมดา
ใช่ครับแล้วก็มา standard standard คือจากโรงงานเข้าไป
อืม
A A นี่คือคือปล่อยได้เต็มที่เลยครับใช้
คือแรงแรงม้ามาเต็มเลย
ใช่ครับแรงม้ามาเต็มใช้สมรรถนะไอเนี่ยใช้ความเร็วรถได้เต็มที่เลย
มามามาเต็มพิกัด อืม
traction control ก็จะมีอยู่หกระดับ
อืม
เดี๋ยวผมเปิดไว้แค่สาม
อืม อันนี้ run-in เรียบร้อยหรือยังครับ ไป
run-in พันโลไปแล้วครับ
อ๋อพันโลไปแล้วแล้วก็
พันโลไปแล้วครับตัวนี้
อืม ก็
สำหรับคนที่ชอบนะครับ ผมก็ถามว่าถ้าพอมีกำลัง ถ้าคนชอบสปอร์ตนะผมก็แนะนำ
อืม
ในราคาที่อยู่ที่ประมาณห้าแสนกลางๆผมผมก็แนะนำนะสำหรับตัวผมผมว่าโอเคเลยแหละ
อืม อืม
แรกๆอาจจะปวดหลังนิดนึง
อืม
แต่พอใช้ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะชินพอสักระยะหนึ่งอ่ะมันจะรู้สึกว่าเอ้ยมันโอเค
อืม
เราปรับร่างกายได้เข้ากับตัวรถ
อืม
เรื่องความแรงก็ไม่ได้น้อยๆกว่าตัวพันเท่าไหร่อยู่ที่ใจครับอยู่ที่ใจ
อืม อยู่ที่ใจเลยใช่ไหม
ใช่ครับอยู่ที่ใจ
เพราะว่า <coughs> ในส่วนของ อาร์ หก นี่ก็โด่งดังมาจากตัวสนามแข่งอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ลง racing ได้สบายเลย ในส่วนของโช้คหน้านี่เป็น upside down
ครับ upside down
นะครับ อืมมีโปรแกรมที่จะไป ลงแบมบงแบมโบบ้างไหมฮะ หรือว่าเดิมๆก่อน
เอ่อตัวนี้น่าจะเดิมๆก่อนครับตอนนี้เดิมๆก่อน
อืม
ก็กล่าวว่าถ้าก็ก็จะมี ใส่ครอบถัง
อ่า
กันล้ม
อ่า
ชิวหน้าอ่าครับที่ต้องทำก่อนน่าจะทำเร็วๆนี้แหละ
ชิวหน้า กระจกนี่ ต้องถอดออกไหม หรือแนว racing
กระจกนี่ มันแล้วแต่คนนะแต่ผมเป็นคนขับรถที่มองกระจกหลัง
อ่า อืม
แล้วเรื่องของเรื่องมันมีไฟเลี้ยว
ถ้าถอดถ้าถอดแล้วมันจะแบบไม่
ใช่ครับเรื่องของเรื่องคือมันมีไฟเลี้ยวที่นี่
มันจะละ อ
ถ้าจือดออกแล้วมันต้องไปทำไฟเลี้ยวใหม่อีก
ม อืม
นะฮะไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกเลย เป็นแอล
ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะครับ
อี ดีเลย
อืม นี่ครับ ก็นัดกับทาง ยุทธมา <coughs> เป็นเดือนแล้วนะครับ ยังไม่ได้รีวิวตั้งแต่ปีใหม่ก่อนที่จะไป
ก็จะมีไฟอ่าอีกนิดนึงก็จะมี
ครับ
ท้ายนี่ก็ รถยังไม่ได้ทะเบียนนะฮะรถยังไม่ทะเบียนก็จะมีไฟ เลี้ยว
อืม ไฟเลี้ยว
ที่ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นพวก อาร์ หก หรือว่า อาร์ วัน เขาใส่กัน
อืม
นี่ก็รอทะเบียนครับถึงจะได้ใส่
เดี๋ยวรอมาฟังซุ้มเสียงกันดูนะครับ เพราะว่า รีวิว ทีไรก็ทีมงานก็อยากจะฟังซุ้มเสียง
ก็มาฟังเสียงนะครับของ
อ่า ครับ
Akrapovic
ครับ เดี๋ยว
จี พี
รอรอบเดินเบากัน เสียงรีดนี่ใช้ได้เลยนะเสียงการรีด
นุ่มเสียงมันนุ่มครับได้ความนุ่ม
เบิ้ลเบิ้ลรอบเสียงขึ้นนิดหนึ่ง ก็ใช้ได้เลยนะครับ
ก็จะประมาณนี้ครับเพราะอันนี้คือแค่ตัว
อืม
slip-on กับ ไวไป
อืม ก็เห็น <coughs> หลายหลายคนนะครับที่ เข้ามาทำท่อในส่วนของ ใหม่ซาฟารีนะครับก็โด่งดังในส่วนของแถวหาไทยราชนะครับ
หทัยราษฎร์มีนบุรีรามอินทรา
ก็ ใช่ครับก็โด่งดัง
ทำกันเยอะครับร้านนี้ทำกันเยอะแนะนำแนะนำครับแนะนำ
แนะนำแนะนำ ก็ <coughs> อยู่
ราคากันเองด้วยครับไม่แพงด้วย
ใช่ ก็เป็น อาร์ หก อยู่ในทีมของหม่องไรเดอร์เก้าเก้านะครับถ้า อ ชอบในส่วนของรีวิวก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อ่า
นี่นะครับตรงนี้ก็จะอีกนิดนึงก็คือจะมีตัว Quick Shift ให้เรา ใช้ ให้เรารู้ว่า รอบเครื่องเท่าไหร่เราควรควรที่จะต้องเปลี่ยนเกียร์
อันนี้อันนี้ตั้งไว้ ไว้ที่ที่กี่รอบครับ
อ่าตอนนี้ตั้งไว้ที่หมื่นสี่ครับหมื่นสี่แต่อยู่ที่ตัวเราครับอยู่ที่เราใช้
อืม
แต่คนทั่วไปถ้าไม่แบบ ไม่ไม่ไม่เราไม่ซัดแบบแรงๆมากก็ สักแปดเก้าพันก็น่าผมว่าน่าจะโอเคละ
อืม แล้ว
อันนี้ครับคือว่าที่มันเพิ่มเติมมาให้แล้วก็จะมีที่ว่าเพิ่มเติมมาจากรถทั่วๆไปนะครับ ก็จะมี Quick Shifter
อืมคลิปชิป
อ่า Quick Shifter นะครับตัวนี้คือมันตัวนี้มันแค่แค่ up อย่างเดียว
ไอ อันนี้อัพอย่างเดียวเนาะดาวดาวไม่ได้ต้องกำคัด
อ่าใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่มันก็สะดวกสบายขึ้น
อืม อืม อันนี้เป็นโช้คหลังเป็นโช้คแก๊สเนาะเป็นโช้คแก๊สครับ
ใช่ครับตัวนี้
อืม ก็ถือว่าเป็น อาร์ หก ที่ ใหม่ใหม่กิฟเลยนะครับยังไม่ได้รีวิวจากค่ายไหนเลย หม่องไรเดอร์เก้าเก้าก็มารีวิวเป็นเจ้าแรกของ อาร์ หก ในทีมนะครับก็เมื่อวันก่อนไปรีวิว ซี เอฟ Moto หกห้าศูนย์ ของคุณวันโชคมาแล้วที่เขาใหญ่นะครับก็กล่าวว่าจะไปด้วยกันแต่ว่าทางยุทธบอกว่าภารกิจ ล้นหลามตัว <laughs> ไปไม่ได้ <laughs> นะครับก็
ส่วนไฟตัวนี้คนเขาจะเขาเขาก็จะถามว่าเอ้ยตรงนี้อะไรอะไรยังไง ตัวนี้ก็จะเป็น ram air นะฮะตัวเนี้ยเพื่อดูดอากาศเข้าใช่ครับใช่
อืมเพื่อดูดอากาศเข้า นี่เป็นช่องเลย
แล้วไฟทำไมมันติดข้างเดียวอะไรยังไง มันจะมีไฟ ปกติกับไฟสูง
อ่าลองลองสาธิตให้หน่อยนะครับ
นี่นะครับก็จะเป็นไฟต่ำตัวนี้ก็จะเป็นไฟสูง
โอเค
โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ
ก็ยังต้องแต่งอีกหลายหลายชิ้นหลายชิ้น
ก็น่าจะทำอีก หลายชิ้นครับหลายชิ้นหลายชิ้นตัวนี้
อืม
พอเพิ่งได้รถมา ใช้อยู่ สองเดือนก็ขับประมาณไม่กี่วันเอง
ก็ถ้าเจอเพื่อนๆขับก็ทักทายกันได้นะครับยุด
เจอทักได้ครับเจอทักได้
ยุดอยู่อยู่อยู่ละแวกไหนครับ
อ่าอยู่ไทยราชครับอยู่แถวแถว
อืม
อ่าถ้าคนมาไทยราชก็น่าจะรู้จักถนนไทยรามัน
อ่า
ซึ่งมันจะมีโรงเรียนนวมินทร์ อ่านวมินทราชุทิศอยู่
อืม ก็ถ้าถ้าหาตัวไม่เจอก็มาที่สสนามบอลได้ครับ
เจอทักได้ครับ ใช่ครับหาไม่เจอก็เนี่ยครับสนามบอล สนามบอลไทยรามันครับ
อืม
ผมอยู่นี่ประจำเสาร์อาทิตย์
อืม อืม
มาแวะคุยกันได้ครับ
โอเค ก็ฝากทีมงานนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ
ครับยังไงก็ช่วยฝากทีมงานหม่องไรเดอร์เก้าเก้าด้วยนะครับช่วยกดไลค์กด
Subscribe
subscribe กันด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ เอ ไปตั้งพวกนี้ช่างที่ศูนย์บอกเดี๋ยวพี่ถ้าพี่อยากจะให้มันนิ่มมันอ่อนพี่เดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปเข้าไปหาผมตั้งให้เลย
อันนี้เป็นไฟฟ้าใช่ไหม
มันเป็นไม่ใช่ไฟฟ้าพี่มันเป็น
ต้องต้องปรับด้วย
โช้คเหมือนทั่วไปเนี่ยแต่ว่ามันปรับ
ต้องปรับด้วย
rebound ปรับโหลดปรับโดยได้เลยหมดเลย
อ๋อ เหมือนของวันโชค วันโชคก็แบบเป็นปุ่มปรับแบบเนี้ย แล้วคือแล้วก็ปรับ
อ่าครับผมปรับได้หมดเลย
มันก็จะแบบให้ออนให้กลาง
อันนี้ก็ปรับได้นะข้างหลังอ่ะ
อืม
ผมเพิ่งจะเห็น เรื่องของเรื่องนี้มันอยู่ข้างล่างเนี่ย
อืม อืม
นี่มันอยู่ตัวนี้
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
เนี่ยผมเพิ่งจะเห็นว่าเอ้ยมันปรับได้เลยว่ะข้างหลัง
อืม
ปรับแข็งอ่อนได้หมด
Quick Shift ต่อไปจะเป็นในส่วนของ เอส พัน อาร์ นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นของพรีเมียมนะครับ ก็ในเล่มก็จะเขียนว่า เอส พัน อาร์ วงเล็บพรีเมียมนะครับ พรีเมียมตรงไหนครับ ก็จะมีเพิ่มในส่วนของ Quick Shift นี่ครับ งัดขึ้นนะครับ ตบลงไม่ได้นะครับ งัดขึ้นอย่างเดียวนะครับ ก็ทำให้ขับไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ smooth มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนโหมดอย่างอื่นก็จะเป็นในส่วนของล็อกคันเร่งครับ นี่ครับ ขับต้อง ไม่อยากเมื่อยก็ล็อกคันเร่งไว้นะครับ แล้วก็ อุ่นแฮนด์นะครับ นี่ครับมาตรฐานยุโรปครับ ครับ ภาคเหนือฤดูหนาวอากาศเย็นๆขึ้นเขาใหญ่ก็อุ่นแฮนด์ได้นะครับ หรือช่วงฝนตกก็สามารถอุ่นแฮนด์ได้นะครับ ส่วนอื่นๆก็ เดิมๆนะครับ ก็ ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะครับ รุ่นนี้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้านะครับ ก็จะเป็น ตัวที่รองลงมาจาก Double R นะครับที่ สองร้อย แรงม้านะครับ ออกศูนย์ก็ได้มาก็จะเป็น shorty Akrapovic นะครับมูลค่า สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับนี่ครับครบชุดนะครับ อย่างอื่นก็ ไม่มีอะไรครับไม่ได้แต่งเลยครับคันนี้นะครับแค่ถอดตัดท้ายสั้นส่วนกระจกก็ยังเหมือนเดิมนะครับไว้ออกทริปนะครับ น้อยนะครับ กับท่อ ลั่นๆเลยนะครับของ Inspec นะครับ นะครับเป็นท่อสูตรนะครับที่ทางร้านแถมให้มานะครับก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากนะครับมีแค่กระจกปลายแฮนด์นะครับ อย่างอื่นเดิมๆนะครับ กันล้มสปีดโมโต นะครับ แล้วก็ชุดท้ายสั้นนะครับ โหมดจะอยู่ที่โหมดสปอร์ตนะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ครับ นี่เป็นรอบเดินเบานะครับ ท่อก็จะ ลั่นหน้าดูเหมือนกันครับ หม่องไรเดอร์เก้าเก้านะครับ ตอนนี้ก็ อาบน้ำปะแป้งไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็ เอามาจอดรีวิว นะครับ ในส่วนของแปดสองหนึ่งนะครับก็จะมีตกแต่ง กระจกปลายแฮนด์นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ สปีดโมโตกันล้มนะครับ หน้า กลาง นะครับหลังไม่มีครับ แล้วก็ Spoon ปูนยก นะครับ อันนี้เป็นแปดสองหนึ่งของ เจ๊น้อยนะครับ จะมารีวิว ในส่วนของท่อจะเป็นท่อ ของ N-Spec นะครับ ท่อก็จะแนวลั่นๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่า ลั่นแค่ไหนนะครับกับแปดสองหนึ่งของเจ๊น้อยนะครับ เลขไมล์พันสามร้อย หนึ่งหมื่นสามพัน
วิดีโอเหรอ
ตอนนี้เราพาเจ๊น้อยมา อ่า ท่องเขาเรียกอะไรท่องยุทธจักรเอ่อ ที่นี่เขาเรียกที่ไหนครับเจ๊น้อยครับ
ไฟรามันใกล้บ้าน
ไทยรามันนี่ครับยังมีรวงข้าวเขียวๆอยู่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ มากับแปดสองหนึ่งของเจ๊น้อยนะครับ
มาเร็ว
วิวสุดยอดมากเลยนะครับ นี่ครับ อ่าเจ๊น้อยเป็นไงครับบรรยากาศโอเคไหมครับ
ร้อน แดด
ร้อนเลยนะครับนี่ อ่า กำลัง เทสอ่า เบสิกในการ เตรียมพร้อมเบื้องต้นนะครับ ก็จะมีเสื้อกาด นะครับ หมวกกันน็อกครับ ลูกดกขนาดเท่าไหร่